ครับวันนี้นะครับผมนายปรีดาสุขใจนายอำเภอปราณบุรีนะครับก็จะพาพวกเรานะครับไปดูการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนชลประทานปราณบุรีสาขาบ้านวังป่า ซึ่งเป็นโรงเรียนสาขาแห่งเดียวของอำเภอปราณบุรีอยู่บริเวณเขื่อนปราณบุรี ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยมีนักเรียนอยู่ 30 คนนะครับตั้งแต่อนุบาล1จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 9 ชั้นเรียน แต่ว่าเรามีครูที่ดูแลจัดการเรียนการสอนตรงนี้นะครับเป็นครูอัตราจ้างเนี่ยเพียง 1 คน ซึ่งทำหน้าที่เป็นทั้งคุณครู เป็นทั้งดูแลสถานที่ เป็นทั้งคนขับเรือ เป็นทั้งพ่อครัวในการหุงหาอาหารให้ลูกๆนักเรียน ทีนี้ในการแก้ไขปัญหาเนี่ยก็ด้วยข้อจำกัดเรื่องของกระบวนการในการสรรหาที่ตอนนี้เรายังไม่สามารถที่จะจัดหาคุณครูมาได้โดยตรงนะครับ เนื่องจากของงบประมาณก็เราชาวปราณบุรีก็เลยคิดที่จะช่วยกันในการจัดทอดผ้าป่านะครับ เพื่อที่จะจ้างครูอัตราจ้างเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งคนนะครับ มาช่วยพัฒนาการเรียนการสอนให้กับโรงเรียนสาขาบ้านวังป่านะครับ โดยจัดในรูปของการทอดผ้าป่านะครับ ในวันที่ 5 ธันวาคม 2565 ครับผม
โรงเรียนมีครูหนึ่งคน ครูผู้เสียสละตน อดทนอยู่ห่างไกลความสบาย ใช่จะวอนให้เห็นใจ ความสำนึกต่อเพื่อนไทย ไทยกับไทยใหญ่แตกต่างกัน โรงเรียนของหนู อยู่ไกลไกลไกล อยากให้คุณหันมอง โรงเรียน ของหนู
สวัสดีครับ กับผม ดร.เฉลิมชน ลักษณ์ลีลาวัฒน์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา ประจวบคีรีขันธ์เขต 2 โรงเรียนชลประทาน ปราณบุรี สาขาบ้านวังปลาเนี่ย ตั้งอยู่เลขที่ 80 หมู่ 2 ตำบลเขาเจ้า อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ มีเนื้อที่ 7 ไร่ 3 งาน ก่อตั้งมาประมาณ 30 ปี โดยชาวบ้านในละแวกนั้นเนี่ย ร่วมกันก่อตั้ง เนื่องจากลูกหลานต้องเดินทางไปเรียนไกล การเดินทางค่อนยากลำบากมาก ชาวบ้านจึงร่วมแรงร่วมใจกันสร้างโรงเรียนขึ้นมา เพื่อให้เป็นที่เรียนของลูกหลาน และทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาประจวบคีรีขันธ์เขต 2 ได้ทราบเรื่อง จึงจัดครูแต่ละโรงเรียนในอำเภอปราณบุรี เวียนกันสอน โรงเรียนละ 1 อาทิตย์ ตั้งแต่ปี 2533 ถึงปี 2552 ต่อมาในปี 2552 เนี่ยทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาประจวบคีรีขันธ์เขต 2 ได้จัดส่งครูอัตราจ้าง ซึ่งเป็นงบประมาณแผ่นดินจำนวน1รายก็คือนายปรีชาบุญประสม มาประจำการสอนและก็พักอาศัยอยู่ที่โรงเรียน จึงทำให้มีการยกเลิกการเวียนสอน ที่เป็นคุณครูในอำเภอปราณบุรีไป ปัจจุบันโรงเรียนชลประทานปราณบุรี สาขาบ้านวังปลา มีนักเรียนจำนวน 32 คน เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในการคิดอัตรากำลัง ต้องนำไปรวมกับโรงเรียนแม่ ทำให้ทั้งโรงเรียนแม่และโรงเรียนสาขาเนี่ยมีจำนวน นักเรียน 83 คน เมื่อคิดอัตรากำลังก็จะขาดเกณฑ์ -2 แต่เนื่องจากคณะกรรมการกำหนดเป้าหมายและนโยบายกำลังคนภาครัฐ หรือที่เรียกสั้นๆว่าคปล.ได้กำหนดแนวทางการจัดสรรอัตราว่างจากผลการเกษียณอายุราชการในสถานศึกษาเนี่ย ให้จัดสรรครู สถานศึกษาที่มีนักเรียนตั้งแต่ 120 คนขึ้นไป ที่มีอัตรากำลังครูต่ำกว่าเกณฑ์ที่กกส.กำหนด ดังนั้น ปีพ.ศ. 2564 เนี่ยทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาประจวบคีรีขันธ์เขต 2 ก็จึงได้ แก้ปัญหาขาดอัตรากำลังครูโดยพิจารณา จัดสรรอัตรานักศึกษาทุน ให้โรงเรียน1อัตรา และเกียรอัตราจากโรงเรียน ที่เกินเกณฑ์มากำหนดให้อีก1อัตรารวมเป็น2อัตรา ซึ่งโรงเรียนได้แจ้งความต้องการในวิชาเอกปฐมวัยและวิชาเอกภาษาไทย แต่กระบวนการดำเนินการสรรหาขณะนี้ ยังไม่มีผู้ประสงค์ที่จะไป อยู่ณโรงเรียนแห่งนี้ แล้วก็ไม่มีผู้ที่ย้ายไปดำรงตำแหน่ง จึงทำให้มีอัตราว่างณปัจจุบันนี้ ดังนั้นก็ต้องรอกระบวนการสรรหาในครั้งต่อไปครับ ขอบคุณครับ
ผมครูโรงเรียนชลประทานปราณบุรีนะครับนายพิชาบุญประสบนะครับอยู่โรงเรียนชลประทานปราณบุรีสาขาบ้านวังปลานะครับได้รับมอบหมายให้สอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงป .6 ครับที่นี่มีครูคนเดียวครับตื่นเช้าก็ต้องใช้เรือรับนักเรียนกลับมาจากรับนักเรียนเสร็จก็ต้องมาทำกับข้าวจากนั้นก็ทำการสอนทำอย่างนี้ทุกวันครับสิ่งที่ทำในนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นทำหน้าที่ตัดหญ้าหรือว่าทำงานอื่นๆที่รับผิดชอบเกี่ยวกับโรงเรียนครับมีการทำทุกวันทุกอย่างครับเราจะมีโครงการพระราชดำริโครงการจากธกส.ที่สนับสนุนเรื่องการเลี้ยงไก่การปลูกผักเราจะอยู่ด้านนู้นครับ
โรงเรียนของหนู อยู่ไกลไกลไกล อยากให้ คุณหันมอง
ครับสวัสดีครับผมผู้ใหญ่สิทธิพลจิตตนุมาศเป็นหนึ่งในผู้สำรวจ นักเรียน ซึ่งเด็กหมู่3เนี่ยจะเรียนทั้งหมด3โรงเรียนมีโรงเรียนที่ชลประทาน แล้วก็โรงเรียนตชดบ้านท่าหิน และโรงเรียนสาขาบ้านวังป่าแห่งนี้นะครับซึ่งมีนายอำเภอปรีดาสุขใจเนี่ยท่านให้ความสนใจในที่จะผลักดันเรื่องการเรียนการสอน ก็มีการผลักดันที่จะทำผ้าป่าจ้างครูมาสอนท้ายนี้นะครับในนามผู้ปกครองนักเรียนก็ผู้นำชุมชนต้องขอกราบขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับที่ร่วมด้วยช่วยกันนะครับที่เข้ามามีส่วนจ้างครูนะครับมาสอนร่วมด้วยช่วยกันนะครับพี่ช่วยน้องนะครับเพื่อที่จ้างครูมาสอนรุ่นน้องต่อไปขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับผมนายนิพนธ์สุดแก้วผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่2บ้านท่าวังปลาเดิมทีนะครับโดยที่โรงเรียนวังปลาแห่งนี้จะมีครูประจำหรือว่าครูชำนาญการครูข้าราชการพร้อมด้วยครูอัตราจ้าง2ท่านที่สอนเด็กด้อยโอกาสที่จะไปเรียนทางในเมืองนะครับตอนนี้ครูข้าราชการได้เกษียณลงไปก็เหลือแต่ครูอัตราจ้างเพียงท่านเดียวการดูแลเด็กซึ่งเป็นไปด้วยความลำบากทั้งขี่เรือรับส่งเด็กทั้งต้องกลับมาทำอาหารทางนายอำเภอจึงได้จัดการเรื่องการทอดผ้าป่าหาครูจ้างครูมาช่วยตรงนี้นะครับจริงๆแล้วก็ต้องขอบคุณทางด้านนายอำเภอนะครับที่ได้เล็งเห็นความสำคัญของโรงเรียนที่ด้อยโอกาสเด็กในพื้นที่ชาวบ้านในพื้นที่ที่ไม่มีโอกาสได้ไปโรงเรียนก็อยากจะขอบคุณไว้ตรงนี้ครับผม
อยากให้คุณหันมอง โรงเรียน ของหนู